เทคนิคการปลูกสับปะรด สับปะรดจะชอบอยู่ในดินร่วนปนทราย มีการระบายน้ำได้ดี ระดับหน้าดินลึก มีอินทรียวัตถุพอสมควร มีความเป็นกรดเล็กน้อย โดยการปลูกสับปะรด จะปลูกเป็นแถวคู่ระยะปลูกกว้าง 25 คูณยาว 50 คูณลึก 100 วิธีการดูแลสับปะรด การใส่ปุ๋ย 16 ต่อ 20 ต่อ 0 ต้นละ 15 กรัม ข้างต้นปลูกในกรณีที่อินทรีย์วัตถุในดินต่ำกว่า 1% ให้ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ หรือปุ๋ยคอกปริมาณ 1 ตัน ผสมหินฟอสเฟต 50-100 กิโลกรัมต่อไร่ โรยเป็นแถวหลังไถแปตามแนวร่องปลูกสับปะรด เพื่อกระตุ้นการออกราก การให้ปุ๋ยทางกาบใบ แนะนำให้ใส่ปุ๋ยที่มีอัตรา 2-1-3 เช่น 12 65 หรือ 13 13 21 อัตรา 40 กรัมต่อต้น การใส่ปุ๋ยทางใบเมื่อพืชได้รับธาตุอาหารไม่เพียงพอแนะนำให้ใส่ปุ๋ยสูตร 25 77 ยูเรียผสมโพแทสเซียมซัลเฟต 1 ต่อ 1 ผสมน้ำความเข้มข้น 5% ต้นละ 75 มิลลิลิตรต่อครั้ง จำนวน 3 ครั้ง โดยวิธีการตักหยอดหรือฉีดพ่น ในระยะก่อนบังคับดอก 5 วัน และหลังบังคับดอก 20 วัน การใส่ปุ๋ยต้นต่อ การใส่ปุ๋ยทางกาบใบเพื่อเร่งหน่อใช้ยูเรีย หรือแอมโมเนียซัลเฟต 7-15 กรัมต่อต้น ใส่บริเวณกาบใบล่างของต้นตอเดิมหลังตัดใบแล้ว การให้น้ำอัตรา 300 มิลลิลิตรต้นต่อสัปดาห์ และหยุดให้น้ำก่อนการเก็บเกี่ยว 2-4 สัปดาห์ ใช้เอทาทิฟอน 39.5% จำนวน 8 มิลลิลิตร ร่วมกับปุ๋ยยูเรีย 300 กรัม ผสมน้ำ 20 ลิตร และหยอดยอดสับปะรดต้นละ 60-75 มิลลิลิตร หยอด 2 ครั้ง ห่างกัน 4-7 วัน ใช้ถ่านแก๊สแคลเซียมคาร์ไบด์ต้นละประมาณ 3-5 กรัม ครึ่งช้อนชา หยอดลงไปบนยอดแล้วหยอดน้ำตามประมาณ 50 มิลลิลิตร การบังคับดอกควรทำในช่วงเย็น หรือกลางคืนหากมีฝนตกลงมาภายใน 2 ชั่วโมง หลังหยอดสารบังคับดอก ควรทำการบังคับซ้ำภายใน 2-3 วัน เมื่อสับปะรดออกผลแล้ว ตามปกติจะใช้เวลาประมาณ 6 เดือน กว่าที่ผลสับปะรดจะเปลี่ยนจากสีเขียวสด แล้วค่อยๆ เป็นสีเหลืองจากด้านล่าง ไล่ระดับไปจนถึงผลด้านบน และกลายเป็นสีเหลืองทองทั้งลูก บ่งบอกถึงความสุกงอมเต็มที่ แต่ถ้าใครใจร้อน จะรอให้ผลสับปะรดเหลืองแค่กลางลูก หรือเป็นสีเหลืองประมาณ 10% ก็สามารถเก็บเกี่ยวได้เลย